โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ เป็นทางด้านของตัว rias นะครับ นี่เลย เลเวลตันที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ได้จากอีเวนต์นะครับ ก็วิธีการลงอีเวนต์ก็จะมาตรงประตูนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการเข้าอีเวนต์เนาะก็เข้าได้จากทางด้านของ Discord All Star เลยนะครับผม ก็เข้าไปเลือกทีมนะครับ แล้วก็ขอเขาเข้านะครับ จากคนใน Discord นะครับเขามีให้อยู่นะ โอเคนะครับสำหรับตัว rias นะครับ ผมเป็นตัวที่ได้จากพุนะครับ เราต้องเปิดพุนะครับ นี่ก็จะเป็นพุอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะได้จากอีเวนต์นะครับ เราก็ต้องไปลงนะครับ แล้วก็มาเปิดหา rias นะครับผม ซึ่ง rias นะครับจะเป็นตัวที่มีแค่ สองพัน ตัวนะครับ เท่านั้นนะครับ ก็หมดแล้วก็จะหมดเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็ rias ก็จะมี Blessing นะครับ นี่เลยก็จะเป็นปีกนะครับ นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า rias เนี่ยจะดีแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับผม ค่าวาง rias เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผม โอเค วางเลยนะครับ ก็ damage เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับผม วินาทีในการโจมตีอยู่ที่ สี่ วินะครับ ระยะอยู่ที่ สี่สิบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า rias จะเป็น อ่า ท่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็โจมตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับ วงก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย นี่ครับผม ท่าโจมตีของ rias นี่นะ การปล่อยพลังเวทไปเลยอย่างนี้นะครับ โอเค อัพขั้นแรกนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ สามพัน นะครับ damage เป็น สี่หมื่นห้าพัน นะครับ โอเคครับ ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ แปดพัน นะครับ damage เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ระยะเพิ่มมาเป็น หกสิบ นะครับ แล้วก็มีท่าใหม่มานะครับ โอเค นี่เลย ก็จะปล่อยลำแสงลงมาใส่นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ เป็นตีไฮบริดแล้วนะครับผม ก็ใช้เงินอัพอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ damage ก็จะเป็น สองแสนห้าหมื่น นะครับ ท่าก็ยังเป็นท่าเดิมอยู่นะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ สองหมื่น นะครับ ระยะเป็น เก้าสิบ นะครับผม damage สามแสน นะครับ แล้วก็จะมีท่าใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ตันแล้ว นี่เลย ก็จะเป็นเหมือนพลังกลมๆนะครับ แล้วก็ระเบิดออก นี่นะครับ แล้วก็วงใหญ่นะครับ วงใหญ่มากนะครับ โอเคครับผม เมื่อ rias ถูก buff นะครับ damage rias ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น นะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะตีอยู่ที่ สี่ วินะครับ ระยะ เก้าสิบ เนาะ โอเค ก็จะนี่ครับผม damage ก็ หนึ่งล้านนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ rias นะครับ แล้วก็สามารถวางได้ แปด ตัวนะครับ ของ rias นะ ก็จะวางได้ แปด ตัวนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ